สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ขึ้น pop-up อันนี้มามีอะไรแทรกเข้ามาไหมเนี่ยมีตัว N แดงๆด้วยนะอ่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ น่าจะมีกาชาเพิ่มโอกาสแทรกเข้ามา โอ้ยยังเป็นตัวเบลอยู่เหรอเนี่ย เป็นริวกับเวลครับ โอ้โหริวมาแล้วนะครับ โอ้โหอยากได้เป็นริวกับเบลมากกว่านะ เวลนี่เพิ่งจะรีวิวไปนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวจะเปิดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเปิดที่ ไอ ดี สองสามสี่ห้า นะหนึ่งไม่เปิดแล้วนะครับหนึ่งนี่โมโหนะ ปั้นตัวอ่าซารีนาไม้ max ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บตั๋วก่อนอ่ะอาจจะได้เปิดนะ ตู้นี้นะครับจะเพิ่มโอกาสถึงวันที่ สิบสี่ โอ้ยไปจบพร้อมกับ stage วิ่งเลยอ่ะ อย่างนี้เราไม่ได้รับรางวัลจาก stage วิ่งแล้วก็มาลุ้นตู้นี้นะอาฉะนั้นต้องไปลุ้นโอกาสหน้าแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับ คือผมจะเปิดด้วยตั๋วนะครับรูบี้นี่แนะนำไปแล้วนะ ว่าควรจะต้องเก็บอันนี้เน้นย้ำเลยนะ ว่ารูบี้ควรจะต้องเก็บนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ส่วนตั๋วกาชาเนี่ยเดี๋ยวมันมีรางวัลนะครับจากกิจกรรมแชร์รวมนะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยลงไปที่เพจ TKrangers Game Zone นะครับ คือแอบตกใจนิดนึง ดันไปเห็นคำว่าต้องอ่าลงทะเบียนนะ จริงๆไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของกิจกรรมแชร์รวมเนี่ย อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะ แล้วก็ได้รับรางวัลตั๋วครบอย่างแน่นอนครับมีคนแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะว่ามีการแชร์เกิน สามพัน ครั้งนะครับ ก็จะได้รับ ยี่สิบ ใบนะ ตั๋วกาชาครับในวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็น่าจะจบ stage event เนี่ยแหละจบ stage วิ่งจบ stage วิ่งนะครับ ก็จะได้ตั๋วกาชาครับ ยี่สิบ ใบอ่าแล้วค่อยมาลุ้นกันเอาเองนะครับว่าจะเปิดนะครับหรือว่าจะเก็บนะ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าความบันเทิงเกิดขึ้นยาวๆอย่างแน่นอนนะของเดือนนี้นะครับ ไอ ดี สอง มีตั๋วกี่ใบเนี่ยสงสัยจะมีแค่ห้าใบมั้ง อ่ะไม่เป็นไรห้าใบก็เปิดนะครับ โอเคมาลุ้นกันครับ ห้าใบก็ได้เสียว มาริว ไอ้นี้นี่ยังไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยได้ตัวอะไรมาเนี่ยก็ดีใจนะ แต่ขอให้เป็นแปดดาวธรรมดานะครับ เออจะได้สลับเป็น ultra นะครับ เพื่อรับกบดำ ultra มาหนึ่งตัว อ่ะรอบเดียวเสียวไหม จัดมาขอเป็นริว โอ้โห ตัวอ้วนดำมาเลยครับ ไปเปิด ไอ ดี ต่อไปกันครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สาม นะครับ ไอ ดี สาม เพิ่งจะได้ Eyes มานะครับ จากการใช้ตั๋วกาชานะ คือเปิดด้วย Ruby ไม่ยักกะออกนะครับ มาออกด้วยตั๋ว อ่ะ ไอ ดี สาม มีกี่ใบ สิบห้า ใบเปิดหมดนะครับ ก็ตามที่บอกนะ ว่าเดี๋ยวได้เพิ่มมานะครับ จาก stage วิ่งนะครับ แล้วก็รางวัลจากกิจกรรมมา สิบห้า ใบ มาลุ้นกันนะครับ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยตัว damage ธาตุไม้ผมมีโจ max ครับ แล้วก็มีตัวซารีนาไม้ max นะครับ แต่ก็ยินดีต้อนรับนะ ถ้าจะได้ริวเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าเพิ่มโอกาสแบบนี้ขอลุ้นสักนิดนึงจะดีกว่า โอเค อย่างน้อยก็รีวิวนะ คือหลายคนอยากจะเห็นนะครับ อยากจะรู้ว่ามันมีบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับ ใช้งานดีเทียบเคียงกับไทกะได้บ้างไหมนะครับ คือเอาจริงๆไม่เท่าหรอก แต่ว่าใกล้เคียงก็ยังดีนะครับ อาจากนั้นเอาให้ได้ก่อน มาก่อนครับ จะได้นำมารีวิว โอ้โห นักท่องเวหาเลยครับ กระบวนการเจ็ดดาวมาเยือนอีกแล้วนะ สามรอบสามรอบ เพิ่มโอกาสให้มันเพิ่มจริงๆหน่อย เบลมานี่ก็อ้าแขนต้อนรับเลยนะฮึบ โอ้โห โคนี่กองเชียร์ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย buff ก็กลางๆครับ หลักๆนี่เอาไว้ใช้ combo ความสามารถ hyper เพิ่ม cooldown Ranger นะครับ อ่าบน top ตำนานก็ไม่ค่อยมีใครนำมาใช้แล้วนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ คือใช้กันเพียบเลยนะครับ คือมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะอ่ะรอบสุดท้ายของ ไอ ดี สาม โอ้โห ตัวนี้ก็ยังมาอีกนะ มาเยอะเหลือเกินนะครับ กลายเป็นตัวเกลือในกาชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับ ไอ ดี นี้ได้ iMax แล้วนะครับ ก็ยินดีนะ ถ้าเบลกับริวจะตามมาด้วย โอ้โห มีแค่ห้าใบ เอามาเป็นไร นะครับ ห้าใบก็ห้าใบนะ เดี๋ยวตั๋วที่เหลือนะครับ ก็ รอดูนะครับว่าจะมีอะไรมานะครับ หรือว่าเพิ่มโอกาส เออ เผื่อมีคู่ริวกับเบลนะครับ ก็อาจจะเอาตั๋วมาเปิดอีกรอบนึง อ่า เพราะว่าจบ stage event เนี่ย เดี๋ยวก็ได้ตั๋วอีกประมาณ สิบ ใบ สิบห้า ใบ ยี่สิบ ใบนะ รวมกับกิจกรรมอีกก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็แนะนำนะครับว่าควรจะแบ่งเปิด โอ้โห หัวกลมมาอีกแล้วนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับ เป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า ไอ ดี หก ตัวกาชาหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี ห้า นะครับ จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ เพราะว่าตัวทำ damage หลักนะครับ ผมก็มีไทกะอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดเปิดได้ริวมาเนี่ย ก็จะไม่มี battle นะ เพราะว่ามันอยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะครับ ส่วนตัวเบลก็ได้เรียบร้อยแล้วอะเออ เปิดนะครับ เพื่อที่จะเอาริวมารีวิวอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอเช็คสักนิดนึงนะครับ อ่า นี่คือไปวิ่งมาสดๆเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาตั๋วเนี่ยมาเปิดนะครับ คือตัดสินใจเปิดเพราะว่าเดี๋ยวก็มีตั๋วได้เพิ่มเติมครับจาก stage วิ่งนะครับ รวมถึงอ่าตั๋วจากกิจกรรมอีก ยี่สิบ ใบนะอ่ะซึ่งได้รับแน่นอนครับในวันที่ สิบสี่ นะครับอ่ะมาลุ้นกันถ้าริวมาไวนะครับ ก็จบเลยนะ โอเคมาลุ้นกันครับ ริวจะมาไหมเหตุผลเดียวเลยคือต้องการนำมารีวิวนั่นเองนะอ่ะหลายคนอยากจะรู้นะครับว่าการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มาลุ้นกันสี่รอบเท่านั้นนะครับริวโอ้โห ตีโป่งหัวกลมมาเลยทีเดียวอลิสนะครับ ไม่ใช่ติกิด้วยนะอลิสติกินั่นหัวม่วงนะครับ เออหรือว่าชื่อมันชื่ออลิสติกินะ เราเรียกอลิสมาโดยตลอดเลยนะครับ รอบที่สองริวโอ้โห ตัวแดงมาอีกแล้ว แดงหมดเลยครับ สงสัยจะเละนะครับ ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยอ่ะ รอบที่สาม โอ้โหนี่คือเอากาชามาหลอกไหมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยครับ เพิ่มโอกาสรอบนี้นะครับโอ้โหไม่เหมือนกับเพิ่มโอกาสรอบก่อนหน้านี้นะที่ใช้ตั๋วกาชาเปิดไปรัวๆเจ็ดสิบห้าใบนะครับอันนั้นคือออกมาสอง ไอ ดี เลยนะ โอ้โหตัวนี้มาอีกแล้วเจ็บปวดมากๆถ้าจับมารวมๆกันเนี่ย โอ้โหน่าจะแบบ พีร้อยต้องมีแล้วนะ ออกเยอะเหลือเกินครับ อ่ะมารอบสุดท้าย ไม่ไหวจะเคลียร์เลยจริงๆแล้วแต่จังหวะเนอะผมว่านะครับ อ่าช่วงเวลาที่เปิดนะครับจังหวะที่เปิดนะคือมันก็จะมาไหมโอ้โหจบเลยเรียบร้อยครับ ขบวนการจัดดาวมาครบเรียบร้อยเลยนะครับริวนะครับคงจะเป็น Ranger ในรอบนี้นะครับที่ผมเนี่ยคงจะไม่ได้รีวิวนะ อ่าเพราะว่าเปิดไม่ได้แล้วนะครับคือด้วยความที่ว่า stage วิ่งเนี่ยเขาจบวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์สิบโมงเช้านะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสตัวริวเนี่ยก็หมดวันเดียวกันเลยวันจันทร์นะครับสิบโมงเช้านะครับฉะนั้นเนี่ยตั๋วจาก stage วิ่งที่จะได้รับตอนเย็นของวันจันทร์เนี่ยก็จะไม่ทันเพิ่มโอกาสอันนี้นะ แล้วก็ตู้มันแทรกมาแบบนี้เนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะมีอะไรมาอีกนะเพราะว่าเวลาเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะบีบอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นผมแนะนำอีกครั้งนะครับว่าควรจะต้องเก็บนะครับแนะนำนะว่าควรจะต้องเก็บนะครับโดยเฉพาะรูบี้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าพอจะมี Ranger ตัวดีๆอยู่บ้างอ่าอยากจะเสริมความแข็งแกร่งนะครับด้วยเกียร์นะครับก็แนะนำเลยนะครับว่าควรจะเก็บนะอ่ะส่วนคนที่คิดว่าเรามีดวงนะครับในการเปิดเกียร์เจ็ดดาวนะครับก็เปิดได้นะอ่าเพราะว่าเกียร์รอบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับอ่าสองชิ้นนี้นี่เหมือนจะดีทั้งคู่เลยนะ อ่าเดี๋ยวขอไปส่องนิดนึงนะครับ อ่ารอบนี้ที่คาดผมของไอซ์ครับน่าจะเป็นเกียร์ของธาตุน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวขอส่องดูสักนิดนึงนะครับคือเกียร์ช่องสุดท้ายเนี่ยคือมันมีเกียร์เซตดีๆนะครับอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะเออเน็กไทนะครับในรอบเมเรียดัสเนี่ยของธาตุไม้ก็ใช้กันเยอะนะครับก็เลยค่อนข้างจะเบียดยากสักนิดนึงอ่ะส่วนเกียร์ชิ้นนี้นะครับ อ่ะเราให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆนะ อ่ายังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลานะครับอ่าเดี๋ยวขอส่องดูสักนิดนึงนะครับ อาจจะไม่เห็นนะเพราะว่า คือเกียร์เนี่ยค่ามันก็จะแบบคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่า มันเป็นเกียร์เจ็ดดาวของธาตุน้ำนะครับซึ่งบนลีกสูงๆเนี่ยธาตุน้ำเขาใช้กันน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางป่วนนะครับทางเสริมนะอ่ะก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ อ่ะสรุปว่าก็ก็ใช้ได้นะคนที่แบบว่ายังใช้ Ranger ธาตุน้ำอยู่นะครับอาจจะเอาไปใส่ให้ไอซ์ครับหรือว่าอาจจะเอาไปใส่ให้กับตัวบอสตระเข้อ่ะอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเล่นทิ้งท้ายให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าได้เบลมานะครับได้เบลมาแต่เจอธาตุน้ำเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวลองตีกับทีมนี้ดูแล้วกันนะ อ่ะเพราะว่าเรามี ไทกะอยู่นะครับ อ่ะไม่ได้ริวไม่เป็นไรนะยังไงไทกะก็ยัง โหดยืนหนึ่งอยู่นะครับสำหรับตัว damage ของธาตุไม้นะครับสายไหวพริบเนี่ย อ่าเรามีตัวดีอยู่นะครับผมมีไทกะสองตัวนะแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะอ่าปั้น max สองตัวนะครับ เอาไปปั้นตัวอื่นดีกว่าคิงนี่ผมก็มีคิงสองชุดนะคือเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าดวงดีเหลือเกินนะครับ แต่ดีเกินไปไหมเพราะว่ามันได้แบบตัวซ้ำๆมาเนี่ย อ่าเราตั้งรับอยู่หน้าป้อมนะครับแล้วก็ค่อยๆสอยนะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ ปล่อยตัวอย่างใจเย็นๆนะ อ่าเอา damage ไฟออกมาบ้างนะครับ ตัวป่วน stun หูนี่โดนอ่าความสามารถ hyper นะครับ ของชิโนบุนะครับค่อนข้างจะติดอยู่เรื่อยๆนะคืออย่างที่บอกครับชิโนบุสมมุติใครมีอยู่นะกับตัวซารีน่าไม้นะครับความสามารถ hyper เขาเหมือนกันนะ อ่าก็คือเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยนะครับก็มีผลอยู่เหมือนกันแหละ สำหรับคนที่ อ่าเกียร์ลดแร่ยังน้อยๆอยู่นะครับคืออาจจะใส่แบบชิ้นเดียวอะไรประมาณเนี้ย นี่โอ้โหเป็นไง เบลเนี่ยเมื่ออยู่กับทีมรอบข้างที่ดีสักนิดนึงเนี่ยเขาก็เขาใช้งานได้ดีนะเพียงแต่ว่าเกมตั้งรับมีปัญหาเอาจริงๆว่ากันตรงๆเบลเนี่ยเกมตั้งรับก็ต้องพึ่งตัวอื่นค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ซึ่ง ไอ ดี ห้าเนี่ย ขาดตัวชนหลักเอาจริงๆเสียดายอยู่เหมือนกันยังไม่มีตัวชนหลักปั้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า ไอ ดี นี้นะครับจะเลือกปั้นตัวอะไรนะครับขึ้นมาใช้งานนะคือก็ยังเล่นแบบไม่มีตัวชนหลักนะมันก็ยังพอได้อยู่นะมันจะมีปัญหาแค่ในเกมตั้งรับนะครับโอเควันนี้ใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะแต่อย่างที่บอกครับอย่าเปิดจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับถ้ามือจะลั่นเนี่ยให้ลั่นแค่ครึ่งเดียวพอให้กักเอาไว้บ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรจำๆมาเนี่ยเก็บไม่ทันนะผมบอกได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวจะเก็บไม่ทันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ